นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะอันตลิเข นะสมุทธมัชเช นะปัพพตานัง วิวรังปวีสัง นะวิชิวิชติโส ชัคคติปเทโส ยัตตระ ทิโต มุญเจยะปาปะกัมมา ตี บัดนี้อาตมาภาพจะได้ชี้แจง แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาความตามสัจธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลส อันเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มารวมประชุมกันอยู่ที่นี้ ปรารภว่าวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ พระธรรมเทศนาในวันนี้ได้ อัญเชิญพระบาลีขึ้นมาเป็น นิเขปบทเป็นพระพุทธพจน์ ว่าณอันตลิเขนะสมุทธมัชเช นะปะพตานังวิวรังปวีสัง นะวิชติโส ชัคคติปเทโส ยัตตระถิโต มุญเจยปาปกัมมา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย มีความหมายว่า บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้ หนีไปแล้วในอากาศ ก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ หนีเข้าไปสู่ซอกแห่งภูเขาก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ เพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใด พึงพ้นจากกรรมชั่วได้ประเทศแห่งแผ่นดินนั้น หามีอยู่ไม่ ในวันนี้จะได้ยกเอาเรื่องของกรรม มาแสดงให้ท่าน สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้สดับรับฟังกันโดยเฉพาะในวันนี้จะยกเอากรรมในฝ่ายของอกุศลกรรม หรือกรรมชั่ว มาแสดงพร้อมด้วยเรื่องของวิบากคือเรื่องของผลของกรรมชั่ว เพราะว่ากรรมนี้จริงๆมันมีแบ่งออกเป็นด้วยกันอยู่3อย่าง อย่างหนึ่งเรียกว่ากุศลกรรมคือกรรมดี อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอกุศลกรรมคือกรรมชั่ว อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอัพยากฤต ก็คือกรรมที่ไม่ดีไม่ชั่ว อันนี้มันขึ้นอยู่กับเจตนา ถ้าเจตนาดีก็เป็นกรรมดี เจตนาชั่วก็เป็นกรรมชั่ว เจตนาไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นกรรมที่ไม่ดีไม่ชั่ว กรรมนี่เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ก็จะส่งผลเรียกว่าเป็นส่งวิบากให้เกิดขึ้น กรรมดีก็จะได้ผลดี กรรมชั่วก็จะได้ผลชั่ว วันนี้จะยกในเรื่องของกรรมชั่วมาแสดง โดยยกเอาเรื่องราวที่มีปรากฏอยู่ในพระสูตรอยู่ในธรรมบท เป็นเรื่องของชนคือคนทั้งหลายสามพวก ครั้งนั้นองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใน พระวิหารชื่อว่าพระเชตวัน ก็ทรงปรารภชนสามคนสามพวก และได้ตรัสพระธรรมเทศนา ว่าณอันตริเขนะสมุทธมัชเช ดังนี้เป็นต้น เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ในพระเชตวันนั้น มีภิกษุหลายรูป ต้องการจะมาเข้าเฝ้าพระศาสดา ก็เข้าไปสู่บ้านตำบลหนึ่ง เพื่อบิณฑบาต ชาวบ้านมารับบาตรจากพระภิกษุเหล่านั้นแล้ว ก็นิมนต์ให้นั่งในโรงฉัน ถวายข้าวยาคูและของเคี้ยว เมื่อรอเวลาบิณฑบาต นั่งฟังธรรมแล้ว ในตอนนั้นเอง มีไฟ ที่ลุกขึ้นจากเตาของหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังปรุง ข้าวปรุงแกงปรุงกับ ที่จะถวายพระอยู่นั้น เกิดไฟมันลุกขึ้นญาติโยม แล้วมันไปติดเอาหลังคา หลังคานี่มุง ด้วยหญ้า พอไปติดปุ๊บ นะมันก็จะมีไฟ ที่ไปติดกับหญ้าเนี่ย เรียกว่าลอยขึ้นไป เป็นลักษณะเป็นเสวียน คือเป็นบ่วง เป็นบ่วงบาตร เป็นบ่วงฟาง ที่ไฟไหม้อยู่ ลอยขึ้นไปบนฟ้า ลอยขึ้นไปทีนี้ในขณะนั้นเอง ก็มีกาตัวหนึ่ง มีนกกาตัวหนึ่งนี่บินมา คอเนี่ยมันเข้าไปติดอยู่ในบ่วงไฟ นะบินมายังไงก็ไม่ทราบ นะพอดีว่าเข้าไปปุ๊บ ติดอยู่ในบ่วงไฟ แล้วก็เกลียวหญ้าที่เป็นฟางนั้นก็พันแล้วก็ไหม้ กาตัวนั้นแล้วก็ตกลงที่กลางบ้าน พระภิกษุเห็นก็คิดว่าโอ้เป็นกรรมหนักนัก ท่านทั้งหลายจงดูอาการที่แปลกของกา นะก็คงจะไม่มีใครที่จะ บอกถึงบุพกรรมของกานี้ได้ นอกจากองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราก็จะไปทูลถามพระศาสดา แล้วภิกษุเหล่านั้นก็พากันหลีกไป หลังจากที่ทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อย อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองภิกษุอีกจำพวกหนึ่งก็พากันโดยสารด้วยเรือไปเพื่อที่จะไปเฝ้าพระศาสดาที่พระเชตวัน เรือนี่ลอยไปในท่ามกลางมหาสมุทรญาติโยมพุทธบริษัทลอยไปลอยไปอยู่ดีๆเกิดหยุดนิ่งเฉยอยู่กลางมหาสมุทรไม่ไปไหนต่อจะไปข้างหน้าก็ไม่ไปจะไปข้างหลังก็ไม่ไปไปไหนก็ไม่ได้นิ่งอยู่กลางมหาสมุทรอย่างนั้น คนบนเรือก็คิดว่าน่าจะมีคนที่เป็นอัปมงคลที่เขาเรียกว่าคนกาลกินี อยู่บนเรือ แล้วก็เลยทำการเสี่ยงทายจับฉลากทำฉลากให้จับก็ปรากฏว่า ในเรือหรือว่าเจ้าของเรือเนี่ยมีภรรยาอยู่คนหนึ่งกำลังอยู่ในวัยที่เรียกว่าเป็นวัยสาวนะได้ฉลากที่ว่าเป็นกาลกินี ได้ฉลากแล้วก็ พวกคนบรรดาคนทั้งหลายก็บอกจับใหม่แล้วกันลองจับใหม่ จับใหม่ผมปรากฏว่าจับ3ครั้งก็ได้สลากที่เป็นกาลกินีถึง3ครั้ง พวก บรรดาคนต่างๆก็มองหน้าในเรือหรือเจ้าของเรือแล้วถามว่าจะเอายังไงดี ในเรือบอกว่า ข้าพเจ้าเนี่ยไม่อาจทำให้มหาชนต้องถึงแก่ความฉิบหายเพื่อประโยชน์แก่นางคนนี้คนเดียวพวกท่านจงนำนางทิ้งลงน้ำเถิด นี่ พวก มนุษย์เหล่านั้นก็ จับนางมัด จับนางมัดนางนั้นได้ก็กลัวกลัวก็ร้องไห้ กลัวก็ร้องไห้ไป ร้องไห้นางในคนเรือก็บอกว่าให้จับนางในแก้ผ้าออกให้หมดให้นุ่งผ้าเก่าๆผืนหนึ่งแล้วก็เอากระออมหรือภาชนะเนี่ยที่ใส่ทรายเต็มเลยผูกไว้ที่คอแล้วก็โยนลงไปในมหาสมุทรแล้วก็ทำยังไงก็ได้นะเพราะว่าในเรือก็ยังมีความเสน่หามีความรักอย่าให้ข้าพเจ้าได้เห็นนางนี้อีกไม่งั้นจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจมนุษย์ก็ทำตามนั้นก็คือเอากระออมทรายมัดแล้วก็โยนนางลงน้ำ ใบนางก็จมลงไปแล้วก็ไป ตายแล้วก็เป็นอาหารปลาอาหารเต่าในที่นั้นนั่นเอง พวกพระภิกษุเหล่านี้ก็คิดเหมือนกับภิกษุรูปชุดแรกที่ไปเห็นกา ก็คิดเหมือนกันว่าก็คงจะต้องถึงมือองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าจะพยากรณ์หรือว่าจะทรง ไขข้อข้องใจว่ามันเป็นเหตุอันใดทำไมหญิงคนนี้จับฉลากถึง3ครั้ง3หนถึงออกมาเป็นนางกาลกินีแล้วก็ต้องถูกจับถ่วงน้ำถึงแก่ความตายไปทั้งที่ยังเป็นวัยสาวอยู่ ภิกษุเหล่านั้นเมื่อเรือมาถึงฝั่งก็ได้เดินทางต่อ อันนี้เรื่องที่สอง พอเรื่องที่สามมีภิกษุ7รูปเดินทางจากปัจจันตชนบทเพื่อเฝ้าพระศาสดาในเวลาเย็นก็เข้าไปสู่วัดแห่งหนึ่งและถามถึงที่พัก ในถ้ำ เป็นที่พักของอาคันตุกะ ในวัดนั้นจะมีถ้ำอยู่แล้วก็จะมี ที่พักเป็นให้พระภิกษุอาคันตุกะเนี่ยพักในถ้ำมีเตียงอยู่7เตียงก็พอดีพวกตนมีอยู่7ก็เข้าไป อยู่อาศัยอยู่ในถ้ำตกกลางคืนมันมีก้อนหินมีแผ่นหินกลิ้งมาปิดปากถ้ำ ปิดปากถ้ำเพราะอย่างนั้นน่ะออกไม่ได้อดอาหารอยู่ข้างใน ทำยังไงก็ออกไม่ได้พวกมนุษย์ทั้งหลายรู้ว่ามีพระติดอยู่ข้างในก็พยายามมาผลักหินก็ไม่ออกภิกษุอยู่ข้างในพยายามจะผลักก้อนหินก็ไม่ขยับพยายามอยู่อย่างนั้นตลอด7วันด้วยความหิวโหยติดอยู่ในนั้นเสวยทุกขเวทนาใหญ่ แต่ว่าอยู่ๆญาติโยมพุทธบริษัทพอถึงวันที่7แผ่นหินมันไปของมันเอง แผ่นหินมันหลุดออกจากที่ของมันเองแล้วก็เปิดภิกษุเหล่านี้ออกมาได้ ก็คิดเหมือนกับภิกษุ2ชุดแรกแหละว่าต้องถามองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วว่าเป็นกรรมอะไรของเราเราเคยทำอะไรไว้ทำไมถึงต้องมาทนอดอยากทนทรมานถูกขังอยู่ในถ้ำถึง7วัน7คืน ภิกษุเหล่านี้เมื่อเดินทางมาที่พระเชตวันก็ได้เกิดมาเจอกันเข้าในระหว่างทางก็รวมกันเป็นพวกเดียวแล้วก็เข้าไปที่พระเชตวันแล้วก็ไปเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปนั่งในที่สมควรข้างหนึ่งแล้วก็มีการได้ทูลถามมีโอกาสก็ได้ทูลถามถึงเหตุที่ตนได้พบและเหตุที่ตนได้ประสบมาโดยลำดับ พระศาสดาก็ทรงพยากรณ์หรือทรง ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิ่งที่ภิกษุเหล่านั้นได้ไปพบได้ไปประสบมาก็คือในเรื่องของบุพกรรมของกานั้น กานั้นได้เสวยกรรมของตน พระศาสดาของเราทรงตรัสว่าในอดีตกาลชาวนาผู้หนึ่งอยู่ในเมืองพาราณสีกำลังฝึกโค ก็คือวัวของตนอยู่แต่ก็ไม่อาจฝึกได้เพราะว่าโคตัวนี้เนี่ยเป็นโคดื้อ เดินไปได้หน่อยหัดให้เดินไปได้หน่อยมันก็นอนตีแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินไปได้หน่อยมันก็นอน ก็เป็นโคขี้เกียจเป็นโคดื้อก็นอนอยู่อย่างนั้นชาวนาก็เกิดความโกรธ ว่าไม่อาจฝึกได้ความโกรธก็ครอบงำก็จึงกล่าวว่าบัดนี้เจ้าจักนอนสบายตั้งแต่นี้ไป จากนั้นแล้วก็ทำเอาฟางมาคุม โค แล้วก็เอาฟางทำเป็นพันคอโคตัวนั้นไว้แล้วก็จุดไฟเผา ก็ปรากฏว่าโคตัวนั้นก็ถูกไฟคลอกตาย นะ ภิกษุทั้งหลายกรรมอันเป็นบาปนั้นอันกาทำแล้วในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสนะว่าเขาไม่อยู่ในนรกสิ้นกาลนาน เพราะวิบากกรรมมันเป็นบาปนั้นและกำเนิดเป็นกา7ครั้งถูกไฟไหม้ตายในอากาศอย่างนั้นด้วยเศษของกรรมที่เหลืออยู่ นี่คือบุพกรรมของกาที่บินมาอยู่ดีๆเอา หัวไปมุดเข้าไปในบ่วงไฟตายซะงั้นนะเพราะว่าเคยไปฆ่าโค ของตัวเองนี่แหละฝึกแล้วมันฝึกไม่ได้ก็โมโหเอาไฟเผาเอาหญ้ามาพันรอบคอโคแล้วจุดไฟเผาตัวเองตายไปพอใช้หนี้ในนรกไปเหลือเศษกรรมก็มาเกิดเป็นกาอยู่7ชาติอันนี้เป็นบุพกรรมของกา ของภรรยาในเรือนี่ ภรรยาในเรือนี่ในอดีตกาลนี่เกิดเป็นหญิงใน เป็นภรรยาแห่งของคฤหบดีของคนมีเงินนะในกรุงพาราณสีเขาก็ทำงานทุกอย่างมีการตักน้ำมีการต้มข้าวปรุงอาหารทำเอง แล้วนางมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง สุนัขตัวนั้นเป็นสุนัขที่เรียกว่ามีความ ติดพัน มีความผูกพันกับนางเวลานางจะไปไหน สุนัขตัวนั้นก็จะไปด้วย ไปด้วยเสมอไปกับนางตลอด คนแถวนั้นก็แซว สมัยนี้เรียกว่าแซวก็แซวว่า แซวนางว่าเป็นพรานล่าเนื้อ ไปไหนมีหมาล่าเนื้อตามไปด้วยวันนี้พวกเราคงจะได้กิน ข้าวกับเนื้อที่นางล่ามาได้ ก็คือนางก็เกิดความอายว่าโดนแซวก็เอาก้อนดินมั่งท่อนไม้มั่งขว้างใส่สุนัขให้ สุนัขมันกลับไป ก็สุนัขตัวนี้เนี่ยที่มันติดพันกับนางเนี่ยเพราะว่ามันเคย เกิดเป็นมนุษย์ แล้วมีอยู่ชาติหนึ่งที่เกิดมาเป็นสามี ภรรยากัน แต่ชาตินี้ สามีเกิดมาเป็นสุนัข ภรรยาเกิดมาเป็นนาง ภรรยาของคฤหบดีคนนี้เนี่ยก็มีความผูกพันมันก็ตามมาอย่างนั้น ก็ ด้วยเหตุว่าที่เคยเกิดเป็นสามีภรรยากัน ทำยังไงมันก็ไม่ยอมหนีไปไหนจะตีจะอะไรมันก็ไม่ไปไหน มีอยู่วันหนึ่ง นางรู้สึกโกรธ จึงเอาเชือกไปแล้วก็เอาสุนัขไปแล้วก็เอาหม้อข้าวยาคูที่จะเอาไปเททิ้ง ก็เอาไปแล้วก็ ไปเทไปล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอาทรายใส่ แล้วก็ล่อสุนัขมา แล้วก็ผูกคอสุนัขก็จับสุนัขถ่วงน้ำ นะด้วยความอายจับสุนัขถ่วงน้ำก็นี่ก็เป็นบุพกรรมนะเป็นบุพกรรมนางพอนางตายไปนางก็ไปตกนรกอยู่เป็นระยะเวลานานที่เหลือพอ เศษกรรม เป็นเศษกรรมก็มาเกิดแล้วก็ถูกเขาจับถ่วงน้ำอย่างเนี้ยตลอด100ชาติ100อัตภาพ อันนี้เรื่องที่สอง เรื่องที่สามคือเรื่องของภิกษุที่ไปติดอยู่ในถ้ำ ภิกษุเหล่านี้เคยเกิดเป็นเด็กเลี้ยงโค เป็นเพื่อนกันเด็กเลี้ยงโค7คนวันหนึ่งไปเที่ยวไปพบกับตัวเหี้ยตัวใหญ่ ไปพบกับตัวเหี้ยตัวใหญ่ก็เล่นกันไล่ต้อนตัวเหี้ยเข้าไปในจอมปลวก เข้าไปในจอมปลวกจอมปลวกมันมีรูๆอยู่เข้าไปแล้วเด็กก็ ทำยังไงดีก็เอาอะไรมาปิดไว้ เอาหินมาปิดห้องช่องไว้มีจอมปลวกมีช่องอยู่7ช่องปิดไว้ไม่ให้ออกปิดไว้ไม่ให้ออกแล้วก็เด็กก็ไปเล่นกะว่าเดี๋ยวจะมาปล่อย เดี๋ยวจะมาปล่อย ลืม เด็กก็ไปเล่นนะตามภาษาเด็กไปเล่นแล้วก็ไปเรื่องอื่นแล้วก็ลืมแหละพอลืมแล้วก็7วันผ่านไปมีสตินึกขึ้นได้ เราขังตัวเหี้ยไว้ในจอมปลวกเป็นไงมั่งมาเปิดดูผมปรากฏว่าเหลือ แต่หนังหุ้มกระดูกยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายแต่ว่าผอมอดอาหารอยู่7วันคลานออกมาแล้วก็เด็กเห็นเข้าก็สงสารก็เลยปล่อยไป ปรากฏว่า เด็กนั้นเมื่อตายไป โชคดีที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ฆ่าตัวเหี้ยด้วยความโหดร้ายก็เลยไม่ต้องไปตกนรกแต่ว่า ต้องเป็นผู้อดข้าวร่วมกันเนี่ยก็คือถูกขังถูกอดข้าวร่วมกันเนี่ยใน14อัตภาพคือ14ชาติ เหมือนชาตินี้ที่มาเป็นพระภิกษุอยู่ๆก็ไปติดอยู่ในถ้ำด้วยกันอดข้าวด้วยกันอยู่7วันก็เพราะผลของการที่จับตัวเหี้ยขังไว้ในจอมปลวกเป็นเวลา7วันนั่นแหละอันนี้คือ กรรมและก็วิบากกรรมที่บรรดาคนเหล่านี้ได้ร่วมกระทำกันมาไม่ว่าจะเป็นกาที่โดนไฟไหม้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวที่โดนถ่วงน้ำก็ดีหรือว่าเป็นภิกษุ7รูปที่โดนขังอยู่ในถ้ำอดอาหารตลอด7วันก็ดีอันนี้ก็แสดงให้เห็นตามที่ องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมกถาว่าณอันตริเขนะสมุทธมัชเช ณปภตานังวิวรังปวีสังเป็นต้น ก็คือบุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้ หนีไปในอากาศจะเป็นกานะบินหนีไปในอากาศก็หนีไม่พ้นไฟมันก็ขึ้นตามไป นะให้ได้ชัดใช้กรรมกันไปหนีไปในท่ามกลางมหาสมุทรเห็นไหมหญิงสาวที่เป็นภรรยาในเรือไปอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ก็ถูกกรรมตามต้องถูกจับถ่วงน้ำหนีเข้าไปอยู่ในซอกเขาอย่างภิกษุทั้ง7เนี่ยไปอยู่ในภูเขาอยู่ในถ้ำก็ยังหนีไม่พ้น ไม่ว่าจะหนีไปที่ใดในอากาศก็ดีในท่ามกลางมหาสมุทรก็ดีไปสู่แห่งซอกแห่งภูเขาก็ดีก็ไม่พึงพ้นจากกรรมชั่วได้เพราะเขาอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใดพึงพ้นจากกรรมชั่วได้ประเทศแห่งแผ่นดินนั้นหามีอยู่ไม่อันนี้เป็นพระพุทธพจน์เป็นคำสอนขององค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ยกขึ้นมาเป็นนิเขตบทเพื่อที่จะแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ มีความรู้มีความเข้าใจว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นกรรมชั่วนั้นเกิดมาจากเจตนาที่เป็นเจตนาชั่วก็คือความโลภความโกรธความหลงให้ละสิ่งเหล่านี้เสียเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าหากทำหากพูดหากคิดไม่ดีเป็นกรรมชั่วแล้วย่อมจะส่งผลที่ชั่วแก่เราไม่ว่าเราจะไปหลบหลีกไปลี้ไปเล้นอยู่ที่ใดก็ไม่สามารถจะหนีกรรมชั่วเหล่านั้นไปได้เราจำต้องได้รับผลกรรมเหล่านั้นเป็นแน่แท้อาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลและเวลาที่สุดขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้